ไอยาลังก้า หวัดดีครับผม คืนนี้นะครับไก่ทอดไอยาลังก้า เหลือ3ชิ้น ดอกแล้วนะครับ ไม่ใช่ชิ้นขี้บานที่นี่ รวมทั้งหมดนี่ก็40 บาท นะครับ3ชิ้นเนี่ยนะ40 บาท แต่ก็ไม่ยอมลบ นั่งเป็นชั่วโมงแล้วชั่วโมงหนึ่งได้แล้วนะครับแต่นั่งอยู่นี่ แต่ก็ไม่ยอมลบ คือง่ายๆเลยคือหัวใจ นะครับอยากให้ คนได้กินคนได้ลองแล้วว่า ในเชียงใหม่ นะครับในแม่โจ้เรานี่เนาะ ยังไก่ทอดแต่ว่ามันเป็นของหาดใหญ่แท้ๆนะครับก็คืออยากให้เขาได้กินวันเดย์แหละนะครับผมนะครับ ไก่ทอดไอยาลังก้านั่นคือเดิมผมไปเรียนมาจาก กะที่โยชุมพรนะครับแก ให้ไปโย สอนทำอยู่กับแกเลยนะครับไก่ทอดไอยาลังก้านะโยกับแกเป็นเดือนนะครับช่วงนั้นแกสอนทำทุกอย่างเริ่มตั้งแต่ล้างจาม <laughs> ล้างจามตั้งแต่ตั้งล้างจามซับไก่อะไรทำสูตรอะไรทำก็เป็นเดือนนะครับวางอีได้มาถึงนั้นพ่อมาทำเองก็ ที่ว่าเหมือนของแกมาอีร้อยแต่ของแกมาก็มาเหมือนกันนะครับ มันที่แกงว่าครูมันก็ไม่ใช่หลาวเนาะจริงไม่ร้อยเต่าครูแล้วนะครับแต่ว่า ลองเล่นะครับผมว่ามันร้อยจริงๆครับ ผมกล้าพูดได้เลยว่าเอาตา คนเชียงใหม่ไม่คนได้กิน นะครับ รสชาตินี้นี่เนาะ ผมกล้าพูดได้เลยว่า คนเชียงใหม่ที่นี่นี่ไม่ได้คนได้กินตอนตำรับ หาดใหญ่แต่ยกเว้นว่าคนที่เคยไปตายอะไรปะนี่นะครับ นี่แหละสาเหตุแต่ว่าผมไม่ลบเหลือ3ชิ้นไม่ใช่ขี้บาทที่ผมก็ไม่ยอมลบแต่คือ อยากให้ว่าคนเทนี่ได้กินนะครับของร้อย ไม่ใช่ว่าคืออันนี้ผมก็ไม่ได้กินข้าวที่ถามว่าผมที่เอาไปกินข้าวได้ไหมก็คือได้ผมเหนื่อยเดี๋ยวก็ถ้าสมมติว่าหมดผมก็รับไปถอดไข่ดอกเหล่านะครับ ลองแล่นะครับ ไม่ใช่ว่า ขายเบอร์หรือคืออีกหนึ่งเหตุผลกันนั้นแหละนะครับอยากให้คนเชียงใหม่ได้กินของร้อยนะครับ ยาลังก้าหวัดดีครับผมและก็ขอบคุณนะครับสำหรับ พี่ๆที่มาอุดหนุนไก่ทอดไอยาลังก้าครับ สวัสดีครับ